พุ่นน่ะ ลมแห้งแห้งพุ่นน่ะโอ้ย มันไม่มีใบไม้มันก็สดชื่น ดูสวยงาม <laughs> สดชื่นมาสัต <laughs> มันก็สว่างตาดี มันก็สว่างตาดี มันไม่มีใบไม้มันก็สวยดี เพราะเราจะได้รับแสงแดด เพราะว่าปกติบ้านเราไม่เคยมีแสงแดด แสงแดดมันจะเข้าไม่ถึงนะพี่น้องเนาะ อย่างนี้ดีหน่อย จุบยอจุบยอเป็นชอปง จุบยอเป็นชอปง หนาวหนาวหนาว พุ่นน่ะเสียงลมแห้งแห้ง วันนี้ไม่เข้าป่าได้เนี่ย เมื่อวานไปเก็บเห็ดมาแล้ว เก็บเห็ดนางรมได้หม้อหนึ่งเมื่อวานเนี่ย อยู่กับเด็กน้อยสองตัวนี่ ลมก็แรงนะไม่อยากออกมาหรอกหมาก็อยากออกบ้าน ต้องพาหมาออกบ้าน กลัวต้นไม้มันแห้งเลยนะมันน่ากลัว โอ้ยขาบไปหยังมาละบักหล่าเอามา นี่ต้นไม้ต้นข้างหน้าไอ้แจ็คนี่เห็นบ่สองต้นนี่พี่น้อง ที่มันเตรียมตัวจะหักนะเสียวจิ๊บปิ๋ง หน้าบ้านก็หักเยอะ โอ้ย หนาวเย็นจังวะ สงสารวัวเนาะ อากาศหนาวๆปีที่แล้วเนี่ยนะหิมะตกเขาก็เดินกินอาหารแบบนั้นน่าสงสารมากเลย เราอยู่กับธรรมชาติแต่ก็สงสารแน่เนาะพี่น้องเนาะ พาหมาออกมาบ้านอย่างนี้เราก็ถ่ายคลิปไว้ด้วย ได้ธุระหมาแล้วก็ได้ธุระแม่ด้วย <laughs> ขุดเข้าไป เท้าดำๆไม่ให้เข้าบ้านเด้อบัด มีหมาพอได้คุยด้วยพี่น้องเอ้ย หมาขาวสองตัวเนี่ยไอ้หมีขาวหมีขาวสองตัว ไอ้หมีจ้าจ้าสองตัว ช่วงนี้ดูแลแมวป่วยด้วยพี่น้อง เขาใกล้จะไปแล้ว เขาอายุ19 ปีอะแมว เหลือสองตัวที่19 ปีนะ เหลือสองตัวพร้อมกัน แกก็เลี้ยงมาของแกเนาะฝรั่งเนาะโอ้ย เลี้ยงเป็นทอดๆเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมันอีก เหลือสองตัวสุดท้ายที่ป่วยนี่นะ ตัวนึงก็ผอมเหมือนไอ้ แบบเขาสุขภาพดีนะ ทั้งสองตัวจนถึง19 ปีเนี่ยไอ้สุขภาพดีไม่ดีก็19 ปีนะแกดูแลมา ทั้งพาไปหาหมออีกตัวหนึ่งน่ะสุขภาพก็ เพิ่งจะมาป่วยเมื่อ3-4 ปีนี่แหละแมวตัวนั้นน่ะนะแต่เราก็พาไปหาหมอตลอดนั่นแหละหมอช่วงปีที่แล้วก็พาไปเอ็กซ์ซาวโอ้เอ็กซ์ซาวอะเอ็กซเรย์อุลตราซาว ท้องเขาอะนะ ก็บอกว่ามีก้อนนั่นแหละก็นึกว่าจะไปตั้งแต่ปีที่แล้วแต่แกก็รอดมานะแมวตัวนี้นะ ก็ผ่าออกทีนี้แกก็รอดมา แต่ วันต่อวันน่ะพี่น้องลุ้นกันต่อวันต่อวันน่ะก็คุยกับเขาทุกวันว่า เรามาเจอกันครอบครัวเรานะ ไปก็ขอให้ไปอย่างเงียบๆนะลูกนะอย่าร้องอย่าทุรนทุรายนะอะไรเงี้ยเนาะ มาบ้านหลังใหม่นี้เพิ่งจะตายไปเนาะปีที่แล้ว แต่ยังไม่ถึงปีนะที่เขาไปนะช่วงเดือนไหน ใกล้จะถึงแล้วที่เขาไปอะเนาะ พี่น้องกับเขานั่นแหละพี่เขาจะมีพี่น้องกัน3 ตัวเนาะ ไป2เหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายน้อง น่ารักเป็นแมวที่แปลกนะแมวหน้าเล็กน่ะ เหลือตัวสุดท้ายด้วย ต้องดูแลกันไปจนถึงนาทีสุดท้ายพ่อเขารักมากเลยนะแมวเขานะ ตัวสุดท้าย อุ้ยล่มล่มล่มไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านไหมหนาวมากเลย เร็ว ต้องคอยแบบชงนมให้เขาแมวแก่แมวเด็กเนาะ ทั้งเด็กทั้งแก่แหละชงนมให้เขาแล้วฉันก็ เอาข้าวอ่อนข้าวโอ๊ตให้เขากินนะเนาะ แมวป่วยนะดูแลทั้งเด็กทั้งอ่อนทั้ง แก่ดูแลกันไปพี่น้องก็มีความสุขก็ไม่ได้ทุกข์ยากอะไรหรอกก็มีความสุขที่ได้ดูแลเขาเพื่อนมนุษย์นะเนาะ ว่าเพื่อนร่วมโลกอะเนาะ ไปเข้าบ้านไปลูกไปเข้าบ้านเร็ว โอ้ยหนาวเว้ยเข้าบ้านดีกว่าเด้อ เข้าบ้านดีกว่าเด้อ ต้องดูวันต่อวันว่าแอบไปดูทุกชั่วโมงนั่นแหละดูเขาหลับเขาหลับเขาก็จะดูอยู่ตรง หน้าไฟหน้าฮีตเตอร์ ความอุ่นนะเขาก็จะไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ปูที่นอนให้เขา เขาก็จะนอนอยู่ตรงนั้นนะโอ้ย หมาเด็กหน่อยซุ่มเนี่ยเอาอันกะละมังแม่มาอย่างเนี่ย กะละมังแม่มาทำไมเนี่ยเอาไว้ไปหาเห็ดนั่นนี่ หน้านี้ก็ดีหน่อยได้เห็นแดดเห็นอะไรกับเขา ทุกทีไม่เคยได้เห็นแสงสว่าง <laughs> มันปกคลุมที่เราหมดเลย มันมองไม่เห็นอะไรเลย แบบแดดมันไม่ส่อง จนถึงขั้นแบบว่าไม่สามารถปลูกผักกินได้นะ ถึงขั้นนั้นเลย มันก็ไม่ได้ดีนะ พื้นที่ใหญ่โตแต่ไม่สามารถปลูกผักกินได้ ไม่มีแดดส่อง